มา เฮ้ยหาน้ำให้พี่หน่อยได้ไหม
น้ำเหรอได้จ้ะได้ได้ได้
เออน้ำให้พี่หน่อยเออนะขอบคุณมากขอบคุณมาก
แป๊บนะคะ
โอ้โหเป็นไง มีอะไร
ฉันมาเตือนพี่ ภารกิจของพี่เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะ มัวแต่เล่นอยู่แบบนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จ
ก็ พยายามอยู่นี่ไง
พูดไม่อายปากก็เห็นอยู่ว่าอีออกกับน้องหมวย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ชื่อน้องหมวยแล้ว เขาชื่อว่าน้องใบบอน หมวยใบบอน อ๋อเฮ้ยหมีภู แกเป็นคนบอกฉันเองใช่ไหม ว่าทำยังไงก็ได้อะให้คนชื่อดาบบำเพ็ญหันมาปลูกต้นไม้ให้ได้
ใช่ เฮ้ยล็อกผมทำไมเนี่ย
ไม่ล็อกแกก็แวบหายไปอีกดีวะนั่นไงดาบบำเพ็ญปลูกต้นไม้โว้ย
อะไรแล้วไหนอะดาบบำเพ็ญ
<laughs> กรุณาเรียกฉันว่า ดาบบำเพ็ญ
ดาบบำเพ็ญ
<laughs> ใช่
ปลูกต้นไม้
ใช่
เอางี้เลยเหรอ
อย่าพูดมาก <laughs> รีบทำให้ข้อมือของฉันเป็นสีขาวซะดีๆเพราะฉันทำภารกิจที่แกบอกสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่คิดเหรอว่าการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันจะทำให้สลับชะตากรรมกันได้อะ
เอ้า ก็โหนเขาบอกอะทำไมจะไม่ได้วะ
กรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคน ต่อให้พี่จะเปลี่ยนชื่อสักกี่ชื่อ กรรมในบัญชีหนังหมามันก็ไม่เปลี่ยนไปตามชื่อของพี่หรอกนะ
ถ้างั้น แกก็แก้ชื่อฉันในบัญชีหนังหมาให้หน่อยดิ
ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อพี่ มันคือการกระทำ กรรม เป็นของผู้กระทำแล้วจะผูกมัดจนวันตายแล้วก็ไม่มีใครแก้กรรมแทนกันได้ด้วย
มองอะไรเหรอเฮ้ยโอ้โหหายไปอีกแล้ว